เปิดบทลงโทษมารี เบรินเนอร์ คุกปรับ หลังรับสารภาพเมาแล้วขับ ความคืบหน้าคดีมารี เบรินเนอร์ ดาราสาววัย สามสิบสาม ปี และเพื่อนชายไฮโซบอสหลังเมาแล้วขับและขัดขวางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ล่าสุด ยี่สิบห้า สิงหาคม หกแปด ศาลแขวงพระนครเหนือมีคำพิพากษาแล้ว โดยศาลพิจารณาในส่วนของมารี โดนข้อหาขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงาน ปรับเป็นพินัยชั้นพนักงานสอบสวน หนึ่งพัน บาท ส่วนข้อหาขับรถในขณะเมาสุราจำเลยรับสารภาพ ในศาลแขวงพระนครเหนือมีคำพิพากษาจำคุก สอง เดือน ปรับ สี่พัน บาท รอลงอาญา สอง ปี คุมประพฤติ หนึ่ง ปี รายงานตัว สาม ครั้ง บริการสังคม สิบสอง ชั่วโมง พักใบขับขี่ หก เดือน ส่วนไฮโซบอสฟ้องข้อหาหมิ่นซึ่งหน้า ดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำตามหน้าที่ หรือเพราะได้กระทำการตามหน้าที่ ต่อสู้หรือขัดขวางพนักงาน หรือผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานตามกฎหมายในการปฏิบัติการตามหน้าที่ จำเลยรับสารภาพ โดยศาลแขวงพระนครเหนือพิพากษาจำคุก หนึ่ง เดือน ปรับ หนึ่งหมื่น บาท รอลงอาญา หนึ่ง ปี ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ